อ๋ออ๋ออ๋อทำไม
โชว์นิดนึงค่ะ โชว์นิดนึง
ไม่
มายเมืองสิงห์ค่ะ
ไม่ ไม่ชายเมืองสิงห์นะครับ
โอเคโชว์นิดนึงค่ะ โชว์นิดนึง
ตัดติ๊กเกอร์มาด้วยวัยรุ่นจังนะฮะโอ้โห
ได้เดี๋ยวป้าทำให้เต็มที่
เสื้อนี้ได้แต่ใดมาครับ
ก็ไปหามาค่ะก็ชายเมืองสิงห์ก็ต้องเป็นผู้ชายค่ะ
โอ้นะครับชุดนี้
เป็นผู้ชายวันนี้ผมเป็นผู้ชายพี่
โอ้ชุดพร้อมอย่างนี้ชม วี ที อาร์ ดีกว่าว่าซ้อมหนักขนาดไหนครับ
ดูมิวสิกสองค่ะ เมียพี่เมียชวน สวัสดีค่ะมายด์ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นที่หนึ่งแล้วไม่ได้ยุ่งกับใครนะคะ ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้เพลง ประวัติศาสตร์ของพี่คริสติน่าค่ะ
ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น รักของเราจะทันสมัย
ก็ได้ที่หนึ่งก็รู้สึกดีใจที่ซ้อมมาเหนื่อย มากเต้นสะบั้นหันแหลกก็ได้ที่หนึ่งมาก็ดีใจ ไม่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 ได้หวังที่หนึ่งค่ะคือทำให้เต็มที่ทำให้คนดูประทับใจที่เราแสดงออกมาแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะที่หนึ่งไม่สำคัญเลยค่ะสำหรับหนู ถ้าจะบอกว่ารอบนี้เพลงที่ถนัดก็เพลงของเพลงอาจจะเป็นเพลงนี้เพราะว่าเพลงฉันน่าเบื่อจริงแต่ก็เพลงนี้ก็โอเคนะมีพี่มีชูก็รับได้รับได้โอ้พี่อย่าถามว่าชอบเก่า ทุกอาทิตย์มามันก็เก่าหมดแล้วพี่มันก็ไม่มีอะไรที่มันจะเก่ากว่านี้แล้วค่ะหนูว่า
เมียพี่มีชู้
ชาวบ้านรู้หรือเปล่าจะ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 ไม่เคยรู้ข่าวแพงพาวจะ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 ผู้หญิงผู้ยังในช่างกระไร ชอบเป็นสไตล์ไว้ไฟสิ้นดีถ้าพร้อมกันแล้ว ขอเชิญพบกับมายด์เมืองสิงห์ค่ะ
เอ้า โอ้โหมาเอามาเสียงกับน้องมายด์ด้วยดีกว่าครับ
ขอบคุณครับพี่พี่เห็นเมียผมป่ะพี่เห็นเมียผมป่ะครับแม่งมีชู้ตลอดเลย มาเพลงมา
เมียพี่มีชู้ รู้หรือเปล่า ไม่เคยรู้ข่าวแพร่พราย ผู้หญิงผู้ยังมีช่างอะไร ก็เปลี่ยนสไตล์ไวไฟสิ้นดี เมียพี่มีชู้ คนรู้กันแซ่บ อยู่กันตั้งแปดเก้าปี ลูกสองคนหน้ามันยังนี้ แม่ยอดยายีแม่ผู้ดีตีนแดง สีทำสักสีทำแช่เฉือนชอบเลียนแบบเหมือนดาราฝรั่งผู้ฟังไม่รู้ดึงตัดไม่ยอมรับตัวหัวใจเจ้าแข็ง ผัวเดียวไม่รักไม่เป็นไรผู้ดีชะไหนไม่เป็นแหล่งในทำปากแข็งแต่ใจอ่อนเปลี่ยนแปลงที่นอนเดือนละกี่หน เมียพี่มีชู้ แม่มีชู้อีกแล้ว คนรู้กันทั่ว แม่ตาพี่ถั่วเหลือทน รักละลายเมื่อไรหน้าฝน หน้าหนาวตรงตรงยอมทนหนาวสวง เมียพี่มีชู้ คนรู้กันเกลอ สื่อจนเหมือนเสือเลยช้ำสวง อกเอ้ยความหมายไม่ใช่ประท้วงห่วงแต่ไม่ห่วงแม่ไก่ห่วงตัวงา มีชู้เหลือเกิน พอพอไม่เป็นไปแล้วผู้ชายผู้ชายเป็นแม่ค้าขายไก่สวยเหมือนเดิมดีกว่า อีแก้วปิ้งไก่ ขายดิบขายดี ชื่อกระชอนตอนนี้ อีลิไม่มีใครแซงอีแก้วมาแรงไม่แพงไม่แพง อีแก้วปิ้งไก่ ขายที่ไหนจะขายที่ไหน ขายวัดมะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึงไก่ไหมจ๊ะ รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามมาสิเชิญมามาซื้อไป ชิม ไก่ไหมจ๊ะไก่ ไก่แก้ว
โอ้สุดยอดนะครับขอเสียงปรบมือกับน้องมายด์
อาทิตย์นี้เอาฮาเอาฮาจริงๆเมียพี่มีชู้ไม่รู้จะคิดยังไงล่ะเนี่ยแหละ
โอ้ โอ้ขายไก่ได้นะครับ
ขายไก่ได
ค่ะ
ไม่เสียชื่อแชมป์จริงๆนะครับเรียนเชิญคณะกรรมการครับครูบิ๊กครับ
หมดแล้ว
ครับเอ่อนี่เขาไม่เรียกเอาฮาแล้วเนี่ย อันนี้เขาเรียกเอาโปรเลย
โอ้โห
ร้องดีมากครับการแสดงอะไรก็ดีนะครับ
สุดยอด
แล้วก็ไอเดียดีมากนะครับ คือเอาเพลงอีแก้วปิ้งไก่มา mix ข้างหลังนะครับทำให้เรารู้ว่าเพลงลูกทุ่งเขาก็ลอกกันได้เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อ่ะเอ่อดีนะครับ เตรียมตัวมาดีนะครับ แล้วก็ร้องดีด้วยนะครับ จริงๆน่าจะชื่อมายเมืองสิงห์ เนาะ <laughs> เป็นมายเมืองสิงห์เลยร้องดีจริงๆครับคงไม่มีอะไรติครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหสุดยอดขอบคุณครูบิ๊กครับพี่บอยอินคาครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่มีนิดเดียวนอกนั้น perfect หมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอมาร้องเป็นเสียงผู้หญิงเพลงอีแก้วปิ้งไก่อะไม่ใช้อีกเสียงหนึ่งซึ่งมันฟังจริง ๆ มันเป็นคีย์เดิมนั่นแหละ แต่มันฟังดูแล้วมันมันแน่นกว่า พี่ว่าถ้าของชายเมืองสิงห์ถ้าใช้เสียงนี้ตั้งแต่ต้นก็จะ perfect ขึ้นไปอีกนะครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่แจ็คครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะติเหมือนกัน perfect ครับผมครับดีมากๆนะครับทั้งโชว์เลยเยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดนะครับแหมคณะกรรมการเป็นเอกฉันท์มากๆครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องมายด์ด้วยนะครับแหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ